รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนพิชัยรัตนาคาร งุหงิ งืมงืม เสนอ ชีววิทยา ตอน ระบบหายใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องระบบหายใจกันนะคะ
นี่ไม่ใช่หรอ นี่อาจารย์สั่งหน้าไหนนะ อันนี้เหรอ หน้าไหนวะ หน้าไหนวะอีม อีมอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอทำไมหนาก็ไม่รู้ ไอจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โดแกเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไอตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ เจ็บคอไอทั้งหนาก็ไม่รู้ อยากรู้จริงๆไอเกิดจากอะไรเนี่ย
อยากรู้นะแกก็ถามอาจารย์สิเนี่ยกำลังสอนเกี่ยวกับเรื่องไออยู่พอดีเลย
เสียงตายเลยโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยจะนอนเลย
เคยแบบน่ารักมากแกแบบมั่วเนาะ
ฮันแน่ฮันแน่นินทาครูอยู่ใช่ไหมครูได้ยินนะเนี่ย ว่าไงนะจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะคือพอดีว่าไอโดค่ะมันไอค่ะมันไอมากเลยตั้งแต่เช้าแล้วอาจารย์คะอาจารย์พอรู้ไหมคะว่าอาจารย์ไอนี่เกี่ยวกับอะไรแล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
นั่นสิคะไอเราก็อยากรู้เหมือนกันเลย
คืออาการไอนี่นะจ๊ะมันคือกลไกการตอบสนองของร่างกายค่ะ ต่อสิ่งสกปรกหรือสิ่งปกติผิดปกตินะคะ ในทางเดินหายใจของเรานั่นเอง และเป็นกลไกที่สำคัญต่อร่างกายของเรามากนะจ๊ะเพราะว่ามันจะช่วยกำจัดเชื้อโรคที่เราหายใจเข้าไปนะจ๊ะแล้วก็เป็น โรคเสมหะโรคสิ่งแปลกปลอมจากทางเดินหายใจอาจารย์มันก็จะไม่มี
อ๋อมันเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะสิคะ
ใช่แล้วจ้าเหมือนที่เพื่อนกำลังจะอภิปรายต่อไปนี้ จ้ะ ดูเลยนะตั้งใจฟังด้วย
ค่ะเพื่อนๆเรื่องระบบหายใจเนี่ยนะคะ มันคือระบบที่ประกอบด้วยอวัยวะเกี่ยวกับการหายใจเป็นการนำอากาศเข้าไปแล้วก็ออกจากร่างกายค่ะ ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำให้ปฏิกิริยากับสารอาหารค่ะ ได้พลังงานน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และร่างกายของเราก็จะหายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ และนี่คือระบบหายใจของคนค่ะ
ระบบหายใจเป็นการเคลื่อนย้ายอากาศ ผ่านทางจมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดลมใหญ่ หลอดลมปอด แล้วไปสู่ถุงลมปอด ซึ่งเป็นที่ที่เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ รูจมูกเป็นจุดเริ่มต้น ถัดไปเป็นโพรงจมูก ซึ่งมีขนสั้นๆ เยื่อเมือก และเส้นเลือดฝอยบุอยู่รอบๆ อากาศจะถูกกรองโดยขนจมูก ทำให้ชื้นขึ้นโดยเยื่อเมือก และทำให้อุ่นขึ้นโดยเลือด จากนั้นอากาศจะเคลื่อนที่เข้าสู่คอหอย ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้ร่วมกันในการลำเลียงอาหารและอากาศ อากาศจะเคลื่อนที่ต่อไปสู่กล่องเสียง ลิ้นปิดกล่องเสียง เป็นเนื้อเยื่อที่คอยปิดเปิดอยู่ด้านหน้าของกล่องเสียง เพื่อปิดกั้นเมื่อกลืนอาหารไม่ให้เข้าสู่กล่องเสียง ภายในกล่องเสียงจะมีเส้นเสียงอยู่ข้างใน หลอดลมใหญ่เป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างกล่องเสียงกับหลอดลมปอด วงแหวนที่เป็นกระดูกอ่อนของหลอดลมใหญ่จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้หลอดลมใหญ่ยุบตัว ปอดเป็นเนื้อเยื่อลักษณะคล้ายฟองน้ำที่มีถุงลมและเส้นเลือดฝอยอยู่มากมาย การหายใจเกิดจากการยืดและหดตัวของปอด หลอดลมปอดที่เป็นตัวนำอากาศเข้ามา จะแบ่งย่อยออกเป็นกิ่งก้านสาขาเล็กๆ เรียกว่าหลอดลมฝอย ที่ปลายหลอดลมฝอยแต่ละอันจะมีถุงลม ถุงลมแต่ละอันจะมีเซลล์จำนวนนับล้านเซลล์ และมีเส้นเลือดฝอยห่อหุ้มจำนวนมาก ซึ่งที่นี่จะเป็นที่แลกเปลี่ยนแก๊ส อากาศที่มีออกซิเจนผ่านรูจมูก คอหอย กล่องเสียง หลอดลมใหญ่ หลอดลมปอด และเข้าสู่ถุงลมปอด ด้วยกระบวนการแพร่กระจาย ออกซิเจนในอากาศจะเคลื่อนที่ออกจากถุงลมเข้าสู่เส้นเลือดฝอย ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เคลื่อนที่จากเส้นเลือดฝอยเข้าสู่ถุงลม กระบวนการทั้งหมดนี้เรียกว่าการหายใจ
ไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีของกบด้วย มันคือระบบหายใจของสัตว์ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ระบบทางเดินหายใจของกบ ในขณะที่กบยังเป็นตัวอ่อนหรือลูกอ๊อด จะอาศัยอยู่ในน้ำ จะแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกคายปาก เมื่อลูกอ๊อดเปลี่ยนเป็นตัวเต็มวัย เหงือกจะหายไป แต่จะใช้ผิวหนังกับปอดในการแลกเปลี่ยนแก๊สแทน ลักษณะปอดของกบมีลักษณะเป็นถุงบางๆสองถุงอยู่ภายในช่องลำตัวติดกับช่องปาก กบไม่มีกระดูกซี่โครงและกระบังลม ทำให้ขั้นตอนการหายใจแตกต่างไปจากคน ขั้นตอนการหายใจของกบ 1. ขณะที่รูจมูกเปิดเพื่อให้อากาศเข้านั้น ช่องทางผ่านของอากาศจะปิดลง ผนังด้านล่างจะลดต่ำลง 2. รูจมูกช่องทางผ่านของอากาศจะเปิดกว้าง ผนังด้านล่างของปากจะยกตัวสูงขึ้น เพื่อไล่อากาศลงสู่ปอด ทำให้ปอดพองขยาย แก๊สออกซิเจนจะแพร่เข้าสู่หลอดเลือดที่อยู่รอบๆปอด 3. รูจมูกเปิดออก ผนังด้านล่างของปากยกตัวสูงขึ้นและลดต่ำลง ทำให้อากาศเข้าและออกทางช่องปาก 4. กล้ามเนื้อที่ผนังลำตัวยกทำให้ปริมาตรในช่องตัวลดลง ความดันสูงก็จะดันให้อากาศเข้าอยู่ในปอดออกมาทางช่องปาก ระบบการหมุนเวียนของเลือดของกบ หัวใจของกบมีสามห้อง เลือดจะถูกบีบให้ไหลไปยังปอด แล้วเลือดก็จะย้อนกลับมายังหัวใจอีกครั้ง
ก็จะมายกตัวอย่างอาการที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจกันนะคะ การไอเกิดจากการที่ร่างกายพยายามทำให้ปอดและทางเดินหายใจโล่ง โดยอาจไอแบบแห้งๆ หรือไม่มีเสมหะ การไอเกิดขึ้นจากการที่เชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย บางครั้งอาจเกิดจากภูมิแพ้หรือสิ่งระคายเคือง โดยเฉพาะการสูบบุหรี่นะคะ อาการไออาจเป็นผลกระทบมาจากโดยตรงจากปอด หรือจากน้ำมูกที่ไหลลงในหลอดลม ซึ่งเกิดจากการคั่งของมูกในทางเดินหายใจ ถ้าสาเหตุเกิดจากหัดการไออยู่อีกเป็นเวลาหลายสัปดาห์หลังจากอาการอื่นหายไปหมดแล้ว
ซึ่งการไอเป็นเวลานานๆ ผลเสียของมันก็คือการที่ไอมากๆ อาจทำให้เสียบุคลิกภาพในการอยู่ร่วมในสังคม เนื่องจากทำให้เป็นที่รำคาญหรือเป็นที่รังเกียจของผู้คน และยังอาจแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ บางครั้งก็จะไปรบกวนการรับประทานอาหารร่วมทั้งการนอนหลับ ในกรณีที่ผู้ป่วยอายุมากแล้ว มีการไอมากๆรุนแรงอาจทำให้กระดูกอ่อนซี่โครงหักได้ รวมทั้งทำให้ถุงลมหรือเส้นเลือดฝอยในปอดแตก ออกสู่โพรงเยื่อหุ้มปอด เกิดการหอบเหนื่อย และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ นอกจากในคนไข้ที่มีการผ่าตัดตาและหู เช่น การผ่าตัดต้อกระจก การไออาจทำให้เลนส์แก้วตาเทียมที่ใส่ในลูกตาหลุดออกได้ หรือการผ่าตัดปะเยื่อแก้วหู การไอมากๆ อาจทำให้เยื่อแก้วหูเทียมที่วางไว้เคลื่อนที่ออกมาได้ น่ากลัวใช่ไหมล่ะจ๊ะ
เป็นไงจ๊ะนักเรียนที่เพื่อน present มาน่ากลัวมากใช่ไหม
น่ากลัวมากเลยค่ะ
เนี่ยนะจ๊ะถ้าโดโดไม่อยากเป็นนะต้องทำตามที่ครูบอกเลยก็คือ
พยายามสูดอากาศที่บริสุทธิ์จ้า
สดชื่นจังเลย
อย่าใส่เข็มขัดที่มันรัดตึงเกินไป ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยก็หาอะไรมาห่มให้มันอุ่นนะจ๊ะ อย่าอยู่ใกล้กับคนที่มันเป็นวัณโรคแล้วก็สูบบุหรี่นะ พยายามทำให้ปอดทำงานได้สะดวกที่สุด และที่สำคัญออกกำลังกายกันเยอะๆนะจ๊ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองปีอ๋อ ได้ความรู้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่และทีหลังแกก็ต้องเอาคำที่อาจารย์สอนไปปฏิบัติเข้าใจไหมจะได้ไม่ต้องไออย่างนี้อีก
พูดถึงก็อายเลย โอ้ ได้ความรู้เยอะเลยนะเนี่ย ไอ้หูขาวอ่ะ
ไอเดอร์
มึงอะมึงมองตากูอย่ามองนี่มึงถามกูเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนทำสมาธิอยู่ไง
ไม่รู้อ่ะไอมาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ เจ็บคอมากเลย
อีเดี๋ยวแบตหมด
หนึ่ง สอง ไอ้กัน
สวัสดีค่ะ พัทาวรินทรเวชค่ะ ก็อาจจะไม่เคยเห็นหน้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้กำกับแล้วก็ เป็นคนเป็นช่างภาพนะคะ ก็ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าไม่โผล่หน้ามาก็ไม่ได้คะแนนก็ต้องโผล่มานะคะ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ อันนี้เป็นมือสมัครเล่นอาจจะแบบว่าไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ถ้าดีก็ให้เกียรติสีนะคะ อาจารย์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย